ครูอ๊อฟสวัสดีครับ วันนี้จะรีวิวการทำงานของคุณครูอ๊อฟนะครับในวันนี้ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับ เริ่มออกจากบ้าน6:30นะครับระยะทางจากบ้านไปถึงโรงเรียนประมาณ6 กิโลนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
รถติดมากเลย นี่ขนาดยังไม่สายเลยเนี่ย 6:40วันนี้ต้องไปแต่เช้าเพราะว่าไปอยู่เวรนะครับ นี่เราก็จะเข้าทางประจำของเรานะครับ เข้าทางเทศบาล ถึงแล้วนะครับ10 ปีสปชนะครับเข้าไปเลย แวบ
โอเคครับหลังจากที่เราขับรถมาประมาณ6 กิโลนะครับฝ่าฟันรถติดมาถึงโรงเรียนใช้ระยะเวลาประมาณ30 นาทีวันนี้มาแต่เช้าหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นเวรจราจรครับผมพอมาถึงครับเราก็จะเห็นเด็กๆกำลังทำความสะอาดบริเวณที่ตนเองรับผิดชอบนั่นเองซึ่งแต่ละสายชั้นก็จะมีเขตรับผิดชอบของตนเองครับผม แน่นอนเลยครับผมครับอันดับแรกสิ่งที่เราต้องทำเมื่อมาถึงที่ทำงานนะครับนั่นก็คือการลงชื่อมาปฏิบัติหน้าที่นั่นเองครับ ซึ่งที่ลงชื่อมาทำงานของเราก็อยู่ที่ชั้น2ของอาคาร10 ปีปัทมาครับผม ลงชื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ทักทายแม่บ้านกันหน่อยครับสวัสดีครับ เสร็จแล้วเราก็ไปทำหน้าที่เวรจราจร
รีวิวชีวิตครู เชิญเลยครับ ครับ ไปลูกไป ไปลูกมาไป ลงรถนะ เฮ้ยตามมาเนี่ยเร็ว เจอครับ วิ่ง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  <laughs> ข้างหน้ากับมามองอีก
โอเคครับหลังจากที่ทำเวรจราจรเสร็จนะครับก็ถึงเวลาที่เด็กๆต้องลงมาเข้าแถวเพื่อเคารพธงชาติพอดีเลยนะครับ
ใช่เหรอ เดินตรงไหนวะ
เราก็เดินไปทักทายคุณครูกันหน่อยครับ สวัสดีครับ โรงเรียนของเรานะครับเป็นโรงเรียนประถมขนาดใหญ่พิเศษเลยนะครับซึ่งมีนักเรียนเยอะประมาณ 1,500 คนเลยทีเดียว และนี่ก็คือกลุ่มสภานักเรียนนะครับที่เป็นตัวแทนนักเรียนทำกิจกรรมหน้าเสาธงครับซึ่งสภานักเรียนก็มีผมครับครูอ๊อฟเป็นผู้ดูแลอีกด้วยครับ หลังจากนั้นครับพวกเขาก็จะมีหน้าที่ในการประกาศผลการทำความสะอาดบริเวณเขตรับผิดชอบของแต่ละสายชั้นในช่วงเช้าอีกด้วยครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันครับที่คุณครูอ๊อฟต้องขึ้นพูดหน้าเสาธงครับซึ่งวันนี้ก็มีเรื่องน่ายินดีของนักกีฬาโรงเรียนของเราด้วยนะครับที่ได้แชมป์การแข่งขันฟุตบอล7คนระดับประถมศึกษานะครับนำโดยคุณครูลิขิตแก้วนิวงศ์ครับครูผู้ฝึกซ้อมนักกีฬาของเราครับ
นะครับ กับกีฬาของเรานะครับโดยคุณครู พละศึกษานะครับคุณครูลิขิตคุณครูธีรศักดิ์ครูชลิตาคุณครูสรัญญานะครับได้พานักเรียนไปแข่งขันกีฬานะครับฟุตบอล7คนนะครับในระดับประถมศึกษาป .4 ถึงป .6 นะครับเราก็ได้รับรางวัลมานะครับระดับชั้นป .4 ถึง 6 ในกิจกรรมนิทรรศการทางวิชาการ และเปิดบ้านโรงเรียนราชวินิตบางแก้วนะครับระหว่างวันที่ 28 รางวัลชนะเลิศนะครับฟุตบอล7คนนะครับขอแสดงความยินดีกับนักเรียนนะครับ เป็นการแสดงความยินดีและก็เพื่อเป็นเกียรติในการมอบเกียรติบัตรนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการนะครับท่านดร.พิรวรรณ แดงขาวนะครับขึ้นมาเป็นเกียรติมอบเกียรติบัตรให้กับนักกีฬาที่ได้รับรางวัลครับขอกราบเรียนเชิญครับ ลำดับที่1นะครับเด็กชายพนัสนันสมัยนะครับนักเรียนชั้นป .6 ครับขอเสียงปรบมือครับ ลำดับที่5ครับเด็กชายภพธรรมศรีใสครับนักเรียนชั้นป .6 ครับ ท่านรองสุปรีชาสอนสาระครับ ขอเรียนเชิญครับ ขอเสียงปรบมือเลยครับ คุณครูลิขิตแก้วนิวงศ์ครับสุดยอดมากครับได้นำพานักเรียนของเรานะครับไปรับรางวัลมา
เสร็จกิจกรรมหน้าเสาธงแล้วครับ 8:30 น.ก็ถึงเวลาเรียนคาบแรกของเราครับเดี๋ยวเราไปดูการสอนของครูอ๊อฟกันครับ
สวัสดีครับ เป็นไงในงาน เจ็บไหม ไม่ได้มาจริงเหรอ แน่ใจ ไปไหน วันศาสตร์จีนที่ไหน
นครปฐม
นครปฐมไปกับใคร
ไปกับแม่
แม่เอารถอะไรไป
รถกระบะ
ไปกี่โมง
ตอนเช้าประมาณ6 โมงครับ
6 โมงไปถึงนู่นกี่โมง
เที่ยง
เที่ยง ถึงแล้วไปทำอะไรบ้างวันศาสตร์จีนเขาทำอะไรบ้าง
ไปซื้อของจัดของมาไหว้
ไหว้ใครอ่ะ
ผมไหว้อากงอาม่า
ไหว้อากงอาม่า อากงอาม่าคือใคร ฮะ
พ่อของพ่อ
อ๋อพ่อของพ่ออาม่าคือ แม่ของ เอาไปกูถามเฉยๆหรอก จัดตารางเรียนเมื่อวานมา เฮ้ย มันจะจัดผิดได้ไงเมื่อวานก็เอามาอยู่แล้วตารางเรียนน่ะแล้วจะไปจัดผิดได้ไงอ่ะ ตารางเรียนวันจันทร์มันก็อยู่ในกระเป๋าอยู่แล้วไม่ใช่หรอ ไม่ได้จัด ใครอีกออกมานี่ ยืนนู่น โปกแห่ดิ เร็ว ทอง นะครับซึ่งอยู่ติดอยู่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาครับเมื่อปีพ.ศ. 1893นะครับเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นราชวงศ์อู่ทองแห่งอาณาจักรอยุธยามีพระนามว่าสมเด็จพระรามาธิบดีที่1นะครับอยุธยานะครับบริเวณที่ตั้งเนี่ยชัยภูมินะเขาเรียกว่าชัยภูมิมีแม่น้ำอยู่3สายล้อมรอบเห็นไหม 1จำให้ดี แม่น้ำเจ้าพระยา 2แม่น้ำป่าสัก 3แม่น้ำลพบุรีมี3แม่น้ำ ไปดูเรื่องการปก
และนี่คือรีวิวการทำงานของคุณครูอ๊อฟแค่บางส่วนเท่านั้นเองนะครับ จริงๆแล้วครับหน้าที่ของครูหนึ่งคนก็มีมากมายกันเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นงาน4ฝ่ายครับ งานรับผิดชอบกิจกรรมต่างๆที่ได้รับมอบหมายครับ งานที่นอกเหนือจากงานสอนก็มีเช่นกันครับ แต่ถึงยังไงก็ดีครับ หน้าที่ก็คือหน้าที่ครับ เราทุกคนย่อมมีหน้าที่แตกต่างกันไปครับ ขอแค่เราทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่และมีความสุขกับสิ่งที่เราทำเท่านี้ก็เพียงพอแล้วครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ปฏิรูปการปกครองหลายอย่างนะครับ